กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Toilet Tower Defense นะ ผมไม่ได้เล่นนานเลยนะครับ ก็ผมอยู่กับเพื่อนนะ โอเค โอ้ผมลืมเปลี่ยนภาษา โอเค ไปครับไป เพื่อนผมอยากเล่นนะครับ ผมก็เลยมาเล่นด้วย <coughs> ผมลองนี้นะครับ โอเค ไปเลยครับ ไปไปไป เพื่อนผมค้างจัง ก็เดี๋ยวผมจะเล่นเรื่อยๆนะครับ ผมไม่รู้ครับว่าเพื่อนผมจะกี่ตา เดี๋ยวผมให้เขาบอกนะครับ โอเค รอนะครับ รอ เอานายแม่ไปเลย <coughs> ผมถามมาครับ ลงกี่ตาเพื่อน ของเขาตัวนี้มานะ ผมตั้งไว้เลย เสียงไปไหนอ่ะ จ้างเหอะทุกคน ไป อู่เขาลง6ตาเลยอ่ะ โอเค โอเค ก็ได้ ก็ได้ 6ตาก็6ตา ตัวนี้ดีนะ เนี่ย โคตรดีนะครับตัวเนี้ย ถ้าเสียงแทรกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับ พอดีไม่รู้ ว่า เขาทำอะไรอยู่เหรอครับ โอเค <coughs> ข้ามเลย โอ้ย ขาดดังอีก60นะครับ 30 20 ครบแล้ววางเลยครับ มาดูกันนะครับว่ามันทำอะไรได้ มันจะเสกไอตัวเล็กๆนี้มานะครับ เลือดของมันอยู่ประมาณ เท่าไหร่วะ 30,000นะครับ ขั้นแรก 30,000 เอานี่ไงตรงนี้ โอเค อัพเรื่อยๆครับ ตัวต่างอัพเรื่อยๆเลย นะครับตรงนี้ชนปุ๊บหายเลย โอเคครับ ไปเลย อัพไป อัพเรื่อยๆเลย อัพต่อไป 2,500 นะครับ ตันไอ้ damage เยอะตัวตันนะครับ ไม่รู้เท่าไหร่ผมจำไม่ได้แล้ว ประมาณหลักแสนอะ อยู่ประมาณแสนกว่าๆนะครับ ไม่ก็100,000เป๊ะเลย วางอีกตัวหนึ่งนะครับ ถ้ามีเสียงฝนแทรกเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะคะ พอดีว่าบ้านผมฝนตกนะ เออใช่ บ้านทุกคนฝนตกไหม บ้านผมฝนตกนะ <coughs> โอเค วางตัวที่3เลยครับ แล้วก็อัพเงินต่อ ตามไม่พอ มันรอครับ ปิด skip wave ก่อนนะครับ โอเค ปิดก่อนนะ แล้วก็ปล่อยมันเลยนะครับ เดี๋ยวให้พวกนี้แบกก่อน ชึบชน2ทีแตกนะครับ อัพเลยขั้นหนึ่ง กดข้ามไหมครับ อัพต่ออีก1ขั้น แล้วก็มาวางตัวนี้1ตัวนะครับ ไปไกลอยู่นะ แต่ก็โดนชนแตกอยู่ดีอ่ะ ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ผมไม่เคยเห็นอ่ะ ว่าคือตัวอะไร อ้าว มันแค่4ตัวเหรอ ทำไมตอนนั้นยังหวานได้เยอะกว่านี้อ่ะ เศร้าใจ เฮ้ย โอเค อัพเรื่อยๆครับ ตัวตามก็อัพเรื่อยๆเลย เออว่ะ ทำไมผมไม่วางตัวนี้วะ โอเค วางมาแล้วครับตัวนี้ แล้วก็รออัพ ผมไม่เคยเห็นอ่ะ ตี AOE เหรอ น่าจะใช่ครับ ก็อัพเรื่อยๆครับ <coughs> ตัวนี้ตัวเดียวไหวครับเนี่ยตัวเนี้ย ตัวนี้ขายที่ไปเลยครับ ไม่ได้ใช้ ตัวนี้ก็อัพไปเลย ตัวนี้โหนนะครับ แล้วก็อัพตังค์เรื่อยๆนะครับ พอตัวตังตันหมดนะครับ ก็ให้มาอัพตัวนี้ต่อ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาอัพตัวนี้ต่อนะครับ โอเค ก็รอดูได้เลยครับ มี60เวฟ ลง6รอบ เดี๋ยวดูก่อนว่ารอบละกี่นาทีนะครับ รอบนี้กี่นาทีผมไม่รู้ <laughs> ผมเดาว่า เกิน ตรงเนี้ยผมเดาว่าเกิน40นาทีอ่ะ เรียบไปเลย ไม่ต้องให้ตังค์ก็ได้ครับตัวตังค์เอาแค่ขั้นนี้พอ แล้วก็ไปอัพหมดเลยครับตรงนี้ จะได้ไวๆหน่อย เพราะค่าสุดท้ายก็แพงเกิน โอเค ต่อไปอัพเลยครับ เอา ตัวนี้เห็นก็ได้ อัพเรื่อยๆเลยครับ นี่ออกมาเยอะ ออกมาเยอะประมาณนี้เลยนะครับ อัพอีกขั้นหนึ่ง โอเค 24,000นะครับ เพราะตัวละ 6,000นะ ขั้นนี้ตัวละ 6,000 ก็ 24,000ขั้นสุดท้ายแล้วไหม ดูก่อน ใช่ ขั้นสุดท้ายแล้วครับ 100,000นะครับ เลือด 100,000จะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับ เอาไม่เหมือนกันนะครับ 100,000ก็ตัวเดิม โอเค แค่เลื่อนเพิ่มนะครับ เอาไปเลย อีก 4,000 นะครับตัวนี้ อุ้ยอุ้ยเพิ่มไวมาก โอเค เสร็จแล้วก็มาอัพตัวนี้ต่อเลยครับ ผมว่าน่าจะไม่ถึง 40 นาทีแล้วแหละ เนี่ย 8 นาทีอยู่เว็บ 23อยู่เลย เดี๋ยวผมวางตัวนี้ดีกว่า ความสามารถมันก็ค่อนข้างโหดนะครับ <coughs> ทุกคนน่าจะรู้กันแล้วแหละตอนเนี้ย สองตัวไม่ตายเลยอ่ะ งั้น เอาไปเลย หนึ่งตัว <coughs> โอเคครับ ไปกันต่อเลย ง่ายมากเลยนะ ครับนะครับขั้นหนึ่ง <coughs> เออใช่ ผมไม่ได้ลงโหมดนี้ เอ้ย ผมไม่ได้ลงโหมด Infinity นานมากแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวหาลองไปลงบ้างครับ เพราะว่ามีตัวนี้มาด้วย 100,000ครับ ก็สี่ สี่ห้า 20ก็2 ล้านนะครับ เพราะ 100,000นะครับ คูลดาวน์ 5 วิ ก็ 400,000 สี่ห้า 20 2 ล้าน ถูกแล้วแหละ ทีให้พิมพ์มานะครับ <coughs> เฮ้ย เขาจะขอตรงนี้กันนะตกเบน เดี๋ยวผมถามนะครับ ผมซื้อแพงอยู่นะ แล้วอะไรวะเนี่ย อ๋อ อันนี้แท็บ ผมกดผิด ผมซื้อมา100 กว่าเพชรเลยอะ แพงมากเลยตัวเนี้ยนี่ แต่ใช้ดีนะ100 กว่าเพชรแต่ใช้ดีอยู่นะครับเนี่ย เป็นผมลืมอัพ <coughs> อ่ะทุกคนครับถ้า ทุกคนอยากให้ผมเอาตัวไอ้เนี่ยตัวเนี้ย ให้เขานะครับ ผู้ติดตามอ่ะ ผู้ติดตามผม ต้องครบ60นะครับ ตอนนี้อีก7คนครับ ผู้ติดตามผมครบ60เมื่อไหร่ผมให้เลยอีก7คนนะ โอเคเขายอมรับนะครับ เพราะผมจะไม่ค่อยได้เล่นอ้าว ชื่อช่อง เวียนต้องเป็นภาษาอีก เนี่ยครับ โอเคผมบอกเขาก่อนนะครับ <coughs> โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้ว อุ้ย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 มอหลุดมอหลุดสวยละสวยละ ลืมดูครับลืมดู ใน YouTube นะครับ เพราะว่ามีคน เขาคิดว่าผมทำในTikTok นะ เออใช่ TikTok ผมก็เล่นเหมือนกันครับ ผู้ติดตาม TikTok ผมจำไม่ได้ผมจำไม่ได้เขาเท่าไหร่ นี่ผมดูก่อนนะครับTikTok ไม่ไง TikTok เดี๋ยวผมดูให้นะครับ7 คนนะครับผู้ติดตามผม7 คนในเพจนะครับ อ้าว ทำไมไม่มีคลิปวะ ก็ได้นะครับ ตัวละ โอเคอัพเลย เดี๋ยวผมมานะครับ ดูเขาคุยไปก่อนนะครับ ดูเขาคุยไปก่อน เดี๋ยวผมเข้ามาตอบทีหลัง โอเคมาแล้วครับ ในโทรศัพท์ผู้ติดตามผม17นะครับโอ้โห เยอะอยู่นะ อ๋อไม่ใช่ทุกคนผมดูผิด ผู้ติดตามผมอยู่6นะครับ ในเพจ7โอ้โห ทำใน เอาขอโทษนะครับเอาใหม่ ผู้ติดตามในเพจวิว5โทรศัพท์6โอเค โอเคครับ ผมทำคลิปอะไรดีเนี่ย คิดไม่ออก เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะทำไมมอนมันหลุดมาเยอะจังเลย อ้าวเพื่อนผมหลุดเหรอ เอาซวยละ ตัวเต็มนะครับ ขายตัวหนึ่งก่อน เอาหลุด เมื่อกี้เขาหลุดนะครับเรียบร้อยค่ะนะครับ กดออกก่อน โอเคครับ รอเพื่อนผมนะครับ เดี๋ยวเขากดติดตามผมนะ โอเคไปเลย อุ้ยแหลกอุ้ยแหลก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 คนเยอะเกินนะ <coughs> สุ่มตู้นี้ดีกว่า โอ้โห 4,500 ไปเลย ฮะ อุ้ย 13,000 เลยเหรอ เขาเทรดมา โอเค นายอะฮะ มีอะไรเหรอ อ้าว เฮ้ย โอเคครับ ผู้ติดตาม53นะครับ ตอนนี้ ใน YouTube แป๊บนึงนะครับทุกคน รอเขาก่อน โอเคครับ เดี๋ยวรอเขานะครับ อืม หืม เดี๋ยวผมรอเขาก่อนนะครับ เอ๊ะเมื่อไหร่จะมาเนี่ย โอเคก็มานะครับ ง่วง โอเค เขาเทรดมาครับ เอ้า อะไร ใครทำบุญเจมให้อาตมาที <laughs> พระขอเพชรว่ะโคตรตึง อ๋อ เพื่อผมคุยกับอาตมาอยู่ เอาล่ะ อาตมาผมขอกดที่โอ้โห เขาขอกระเลียดอาตมาว่าโคตรตึงเพื่อนผมโคตรตึงเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าใครจะตึงไปมากกว่าเพื่อนผมแล้วอ่ะ เออ เออเขาขอตัว จะได้ลงไหมเนี่ยวันเนี้ย เฮ้ย อะไรเนี่ยไปเลยขี้เกียจคุยด้วย <laughs> คลิปนี้ก็คงได้ลงแค่ครั้งเดียวแหละครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บาย